สำรวม สัญญา สำรวมสัญญา เพราะว่าถ้าหากเราไม่สำรวมสัญญาแล้ว สัญญาเกิดขึ้น ก็จะเป็นกามสัญญา เป็นพยาบาทสัญญา วิหิงสา การเบียดเบียนสัญญา การสำรวมสัญญานั้นทำให้ไม่ต้องไปคิดพยาบาทเบียดเบียน หรือว่า ดำริไปในกามนะครับ ก็เลยต้องสำรวม เพราะว่า สัญญานี้มันเป็นที่ตั้งของกามของพยาบาทเบียดเบียน นะครับ ก็เลยต้องสำรวมสัญญา หรือว่าบางครั้ง สัญญาก็ทำให้เราเป็นเนกขัมมะ ไปเมตตา ไปมุทิตา หรือว่า กรุณานะครับ ซึ่งก็ทำให้ไม่นิ่งเหมือนกัน การที่เราจะดับสัญญารูปสัญญานาม นะครับ เพื่อคืนสู่ความว่าง เราก็ต้องสำรวมไว้เหมือนเราขับรถ ต้องขับด้วยการมีสติ มีสมาธิไม่ประมาท เคารพกฎจราจร นะครับ ระวังไฟ ระวังคน ระวังถนน แต่ถ้าเราไม่สำรวมเราประมาท เราคึกคะนอง การขับรถนั้นก็เกิดอุบัติเหตุ กฎจราจร เกิดอุบัติเหตุได้ การที่เราสำรวมในสัญญาเนี่ย ทำให้เราไม่ต้อง คิดตามสัญญา พูดตามสัญญา หรือว่าทำตามสัญญาของตัวเองและผู้อื่น เพราะว่ามนุษย์เนี่ยปุถุชนเนี่ยจะยึดสัญญาเป็นหลัก ไม่ว่าโดยการเขียน นะครับ โดยอักขระพยัญชนะ ด้วยปาก สัญญาด้วยมือด้วยเท้าด้วยปาก ด้วยนิ้วนะครับ ด้วยกิริยาอาการท่าทางต่างๆ ด้วยความคิดการพูดการกระทำ ได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ เพราะสัญญาเนี้ยมันจะมีอนาคต มีอดีต มีปัจจุบัน ทำให้ไม่สงบ นะครับ เมื่อมีสัญญาและมันมี ตัณหา มันมีฉันทะ มีความยินดียินร้าย ความพอใจไม่พอใจ ความชอบไม่ชอบ ความดีใจเสียใจ เราก็เลยดับสัญญาโดยการสำรวม นะครับ สำรวม เหมือนเราไม่ดื่มของมึนเมา เราก็สำรวมในน้ำเมาต่างๆนะครับ ถ้าเราไม่สำรวมเราไปดื่มคึกคะนองอยากดื่มอยากลองสิ่งเสพติด นะครับ มันก็จะติดและให้โทษให้ทุกข์ ให้เกิดความเสื่อม เกิดปัญหา เกิดผิดศีลผิดธรรม ขึ้นมาในภายหลัง เกิดความยุ่งยากเดือดร้อน ในเพศในภาวะใน วัยที่เราเป็นอยู่ การสำรวมในสัญญาจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก นะครับ เมื่อเราสำรวมในสัญญาแล้วมันสงบสติอารมณ์ได้ สงบใจได้ สงบความรู้สึก สงบคำพูด การกระทำความคิด พฤติกรรม ความเคยชิน สำรวมสัญญานะครับเพราะว่าสัญญานี้เป็นบ่อเกิดแห่ง ภพภูมิภพชาติ กับแต่ละภพที่เราชาติเราสัญญากับใครไว้ จะเกิดอีกจะเป็นพ่อแม่กันอีกพี่น้องเพื่อนคนรักศิษย์อาจารย์ผัวเมียสามีภรรยา เป็นสัตว์เป็นสังขารเป็นศัตรูกันเป็นมิตรกันอีก สัญญาที่จะเกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติจะเป็นสัตว์เป็น คนเป็นมนุษย์เทวดาพรหมมาร เกิดจากสัญญาทั้งสิ้นนะครับถ้าไม่มีสัญญาไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย ในความเป็นอะไรอะไร นะครับเราก็จะไม่ไปเกิดเป็นรูปเป็นนาม นะครับเป็นวิญญาณให้อวิชชาครอบงำอีกให้เกิดนิวรณ์อีก ให้เกิดทุจริตเกิด ขาดสติสัมปชัญญะเกิดความประมาทอีก นะครับ ท่านก็เลยให้เราสำรวม ในอินทรีย์ อินทรีย์ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะครับความเป็นใหญ่ แต่การสำรวมในสัญญาเนี่ย มันทำให้เราไม่ไป จำรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ที่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา ความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ หรือว่าความ กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาหรือว่าความยินดี พอใจเพลิดเพลินความรักใคร่ ซึ่งสัญญาทั้งหมดทั้งสิ้นนี่แหละเราต้องดับนะครับเพราะเราดับสัญญา เกิด นิโรธนะครับนิโรธคือการดับสัญญาเวทยิตะนิโรธ ดับสัญญา และการที่จะดับสัญญาได้ตลอดวันตลอดคืนก็เลยการสำรวม ไว้เลยคือป้องกันที่จะไม่ให้สัญญาเกิด นะครับก็ได้การสำรวมสัญญาเมื่อเราไม่ดื่มของมึนเมาเราก็จะไม่เมา นะครับ การที่เรา สำรวมสัญญาไว้นะครับ สัญญาเก่าก็จะหมดไปสัญญาใหม่ก็ไม่เกิดขึ้น นะครับก็เกิดนิโรธ